สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ โชคชะตาจะนำพาสิ่งใดเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เร็วๆนี้นะคะ หรือเร็วๆนี้โชคชะตาจะนำพาสิ่งใดเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ฟังกันสนุกสนุกเพลินๆขำๆ ฟังเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ สิ่งดีๆรับไปสิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่าน พลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกช่องทางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้เข้ามารับฟังและรับพลังงานดีๆ เข้าไปสู่ความคิดจิตใจมีพลังงานบวกๆ สู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ ฟัง ดวงเพื่อให้เราอยู่เหนือดวง อย่าวิตกจริตเกินเหตุ หรืออย่ามัวเพ้อฝันค่ะ ทุกสิ่งอย่างต้องลงมือทำนะคะ การกระทำ เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำพาให้โชคชะตาของเราบังเกิด หรือพูดง่ายๆก็คือดวงคนเราเปลี่ยนได้จากการกระทำค่ะ ไม่ใช่การที่เราจะไปแก้กรรมนะคะ หรือ ถ้าเราเชื่อเรื่องแก้กรรมก็คือการแก้การกระทำนั่นเองค่ะ รดน้ำมนต์10 วัดถ้าไม่แก้พฤติกรรม ดวงก็ไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้ พิสูจน์จากตัวผู้อ่านไพ่เองนะคะ ไม่ต้องเชื่อผู้อ่านค่ะ ลอง ปฏิบัติ ลองดูนะคะว่าสิ่งที่คุณนั้นปรับเปลี่ยนจะทำให้ดวงของคุณเปลี่ยนไหม พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็ฟังกันเพลินๆค่ะ เลือกจากกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาของท่านนะคะ จากเลข จากไพ่ หรือจากสีก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยค่ะ กองที่1สีส้มเป็นพี่เบิ้มของเรานะคะ กองนี้เป็นไพ่กองแรกของผู้อ่านค่ะ แล้วก็กองที่2สีม่วง 3 สีเหลือง 4 สีเขียว หรือ เลือกจาก หลังไพ่ที่ท่านชอบได้เลยค่ะ ก็เราก็มาเริ่มฟังกันการทำนายกันจากกองที่1เลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะคะ ใบแรกนะคะ เจ้าชะตาคุณได้ไพ่5ไม้นะคะ ช่วงนี้อาจจะจับงานหลายทางหลายด้าน มีความวุ่นวาย มีความขัดแย้งในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ3ไม้ค่ะ เด็กไม้นะคะ ไพ่แห่งโชคแห่งทรัพย์ค่ะ9เหรียญ2เหรียญค่ะ The Magician สำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะคะ พลังงานเจ้าชะตานะคะ คุณได้ไพ่5ไม้นะคะ5ไม้อาจจะมีความขัดแย้งในหน้าที่การงาน หรือกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลความหมายไปได้ว่าจับงานหลายทางหลายด้านนะคะ ช่วงนี้ชีวิตวุ่นวายมากเลยค่ะ บางท่านนะคะ จับงานหลายด้านไม่พอนะคะกำลังมองกิจการเพื่อขยายกิจการธุรกิจไปทางด้านออนไลน์หรือต่างประเทศ ช่วงนี้เป็นโอกาสเหมาะๆนะคะ ที่จะมีเพื่อนมาร่วมลงทุนหุ้นส่วนสัญญา โปรโมทงาน หรืองานที่คุณนั้นกำลังมองไปข้างหน้า งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานข้ามชาติ เกี่ยวกับต่างชาติก็มีโอกาสดีๆนะคะ บางท่านนะคะกำลังคิดจะริเริ่มธุรกิจใหม่ๆ ขยับขยายกิจการ คุณจะสามารถทำได้อย่างดีค่ะ ขอให้คุณนั้นศึกษาหาข้อมูลให้แน่นให้มั่นใจนะคะ และลงมือทำค่ะ คุณมีโอกาสที่จะสร้างผลกำไร มีโชคลาภประสบความสำเร็จได้รับเงินก้อนใหญ่จากการทำงาน หรือจากผลกำไรของคุณได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นเวลาที่คุณจะต้องบริหารจัดการหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ สามารถจัดการได้จนอยู่มือค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะ ได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ ที่คุณนั้น ไม่มีประสบการณ์มาก่อน หรือเป็นงานที่เปลี่ยนสาย เป็นงานที่คุณนั้น ไม่เคยคิดว่าจะได้ลงมือทำแต่ก็มีโอกาสให้คุณนั้นได้เข้ามาลงมือทำและคุณจะประสบความสำเร็จทำได้อย่างน่าประหลาดใจค่ะ บางท่านนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนี้ จะสามารถทำให้คุณ เห็นผลกำไรอย่างที่คุณนั้นไม่คิดว่า คุณจะได้พบเจอค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากการงานใดๆก็แล้วแต่นะคะ เกิดปัญหานะคะ คุณจะสามารถแก้ไขได้ด้วยการเจรจาพูดคุยค่ะ ขอให้พูดคุยด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ว่าปัญหาใดๆ เมื่อคุณเจรจาพูดคุยด้วยความจริงใจแล้ว คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจานะคะ ในช่วงนี้คำพูดของคุณสามารถสร้างมิตรหรือศัตรูก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาได้เจรจาพูดคุย คุณก็จะสามารถพูดคุยได้จนประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านความรักนะคะ คนโสด คุณยังไม่ค่อยสนใจเรื่องรักสักเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังมีความมุ่งหวังปั้นงานปั้นเงินสร้างธุรกิจ อยากให้ชีวิตของคุณนั้นมั่นคงและก้าวหน้านะคะ แต่สำหรับบางท่านนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณพร้อมหรือสนใจอยากที่จะ เริ่มต้นความรักใหม่ๆ คุณก็จะพบเจอกับความรักหรือคนรักที่คุณนั้น ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้พบเจอเป็นความสุขแปลกใหม่ สิ่งที่คุณนั้นไม่เคยพบเจอมาก่อนนะคะ หรือคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ อาจจะต้องห่างไกลจากคนรัก หรือความรักของคุณก็ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากำลังวุ่นวายกับการปั้นงานสร้างงาน สร้างเงินสร้างครอบครัวให้มั่นคงนั่นเองค่ะ แต่ชีวิตคู่ของคุณก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาของความสุขนะคะ จับสิ่งใดช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ก็ขอให้ชาวกองที่1รับพรรับพลังงานดีๆไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ ท่านจะสามารถเสริมดวงชะตาได้ด้วยการ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระแม่ธรณีหรือพระคเนศก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณนั้น ถ้ามีโอกาสก็ลองไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรดูค่ะ ขอบคุณชาวกองที่1นะคะ ที่มารับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับทุกการกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่2นะคะ ไพ่กองที่2นะคะ เจ้าชะตาคุณได้ไพ่ The Star ค่ะ ไพ่ของคนที่มีความหวังกำลังใจนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ The Chariot ค่ะ หนึ่งดาบ ห้าถ้วยนะคะ อัศวินไม้ค่ะ อัศวินถ้วยค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เจ้าชะตาคุณนั้นได้ไพ่ The Star กับ The Chariot ค่ะ เป็นไพ่ของคนที่มีความหวัง มีกำลังใจ มีเป้าหมายนะคะ พร้อมที่จะบุกสู้ลุยค่ะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ย้ายถิ่นฐาน ย้ายออฟฟิศ หรือขยับขยาย เพื่อไปทำงานที่เจริญก้าวหน้าและมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ มีโอกาสจะได้เดินทางไปสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ เป็นสถานที่ที่คุณนั้นกำลังจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงขึ้นค่ะ หรือเจ้าของธุรกิจกิจการ ทุกท่านหรือบางท่านหลายๆท่านนะคะก็มีโอกาสที่จะต้อง เดินทางเพื่อไปขยับขยายธุรกิจ ไปสร้างโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจค่ะช่วงนี้นะคะคุณมีความหวังมีกำลังใจ สามารถสร้าง งานสร้างอาชีพ มีเป้าหมายที่คุณจะต้องไปฟันฝ่าและคุณจะทำได้ในที่สุดค่ะ หรือบางท่านนะคะที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ ขอพรใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเมตตาช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณนะคะ สำหรับเจ้าชะตาดวงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเกื้อหนุนนำพาชีวิตของท่านนะคะก็จะมี พระแม่ธรณีค่ะกับ พระคเนศหรือ พญานาค คุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือเปล่าคะหรือถ้าหากว่ามีโอกาสขอให้คุณได้ลองไปกราบ พระแม่ธรณี พระพิฆเนศหรือพญานาคขอพรจากท่านนะคะสิ่งใดที่คุณมุ่งหวังคุณจะมีกำลังใจในการสร้างมีความหวังใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆในการ มีคนหยิบยื่นโอกาสในการทำงานคุณจะมีกำลังกายกำลังใจในการทำงานดีขึ้นค่ะช่วงนี้นะคะ มี ความคิดมีไอเดีย สร้างสรรค์งาน มีไอเดียที่แปลกใหม่และสามารถตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่นะคะได้อย่างเฉียบคมและรวดเร็วค่ะ และคุณจะสามารถทำได้จนประสบความสำเร็จในที่สุดถึงแม้ว่าจะต้องใช้ความพยายามมากสักหน่อยนะคะ ในบางท่านนะคะ คุณอาจจะเคยพบเจออุปสรรคปัญหา ต้องต่อสู้ดิ้นรนมามากจนบางครั้งนะคะ เป็นอะไรที่ฝังใจทำให้คุณหวนไปนึกถึงสิ่งเก่าๆ สิ่งที่คุณผิดพลาดสิ่งที่คุณนั้นล้มเหลวมาก่อน ขอให้คุณนั้นปรับเปลี่ยนพลังงานไปมีความหวังไปมีกำลังใจไปมีวิธีคิดที่ดีๆนะคะ คุณกำลังมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นอย่าจมกับสิ่งเก่าๆ จนมาเป็นอุปสรรคในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะช่วงนี้คุณเป็นคนมีไฟมี inspiration มีแรงบันดาลใจในการทำงานดีค่ะ มีลาภมีโชคลาภด้วยนะคะอาจจะเป็น ลาภปากหรือของขวัญของฝากจากความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมของคุณค่ะช่วงนี้นะคะคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดหยิบจับสิ่งใดนะคะคุณจะบุกสู้ลุยและประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ ขอเพียงคุณนั้น บุกสู้และลุยลงมือทำจริงๆนะคะ อย่ามัวรอโชคชะตาค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราขอไว้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยจากการลงมือทำอย่านั่งรอคอยโอกาส แค่นั้นเองนะคะ ก็ขอให้กองที่2นะคะ ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณลงมือทำสิ่งที่คุณมุ่งหวัง ความหวังใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ลบความคิดเดิมๆที่มันทำให้คุณนั้นรู้สึกทุกข์กลุ้มเป็นกังวล หรือวิตกจริตนะคะ สร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างความหวังใหม่ให้กับชีวิตค่ะ ก็ขอขอบคุณกองที่2นะคะ หรือท่านที่เลือกกองที่2ที่เข้ามารับชมรับฟังการทำนายในครั้งนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อรับพลังงานดีๆร่วมกันด้วยนะคะ ความหวังใหม่ ความมั่นคง ความร่ำรวยรอคุณอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองที่3นะคะ เร็วๆนี้โชคชะตาจะนำพาสิ่งใดเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ เจ้าชะตาชาวกองที่3นะคะ ใบแรกคุณได้ไพ่ The Hangman ค่ะ ใบที่2นะคะ10ไม้ค่ะ สำหรับเจ้าชะตาคนที่เลือกกองที่3นะคะ คุณเป็นคนที่เสียสละตัวเองเพื่อครอบครัวค่ะ ต้องแบกรับภาระหน้าที่มากมายหลายด้านนะคะ ก็ขอให้คุณนั้นจัดสรรเวลาจัดลำดับความสำคัญให้ดีค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เลือกกองที่3นะคะ คุณสามารถเสริมดวงชะตาได้ด้วยการ นั่งสมาธิสวดมนต์ นะคะ แล้วก็ คุณมีพลังงานของคนที่บุกสู้ลุยและมีความอดทนค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผู้หญิงที่อดทนนะคะ คนที่มีความอ่อนโยน มีความอดทน สามารถจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จนประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองค่ะ2เหรียญนะคะ Justice นะคะ การตัดสินใจ การเท่าเทียม The Wheel ค่ะ หรือ Wheel of Fortune นะคะ สำหรับชาวกองที่3ในช่วงนี้นะคะ คุณนั้น บางครั้งอาจจะรู้สึกทุกข์กลุ้มเป็นกังวลนะคะ มีความคิดหนักหน่วงใจในบางเรื่องนะคะ ขอให้คุณนั้น เลิกวิตกกังวล เลิกคิดลบนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเจ้าชะตากองนี้นะคะ กองที่3ท่านเป็นคนมีปัญญาค่ะ ไม่ว่าคิดสิ่งใดนะคะ คุณจะสามารถมีไอเดีย มีเซนส์สามารถตัดสินใจหลายๆสิ่งได้อย่างดีค่ะ คุณเป็นคนเสียสละแบกรับภาระทุกอย่างไว้ในครอบครัวนะคะ บางท่านเป็นเสาหลักของครอบครัว ช่วยเหลือคนรอบข้าง ช่วยเหลือคนในครอบครัว แบก งานหลายด้านหลายอย่างนะคะ ขอให้จัดสรรเวลาให้ดีนะคะ จัดสรรความสำคัญของการงานให้ดี และก็จัดสรรเวลาเพื่อให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วยค่ะ คุณเป็นคนที่อดทนนะคะ เป็นคนเก่งสู้ สามารถแก้ปัญหาต่างๆ และสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นคนที่จัดการบริหารจัดการได้อย่างดี สองเหรียญในที่นี้นะคะ ผู้อ่านขอตีความเป็นว่าคุณเป็นคนที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆ ได้อยู่มือค่ะ ไม่ถือว่าเป็นคนที่เงินขาดมือนะคะ เพราะว่า พลังงานของเจ้าชะตาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง บริหารจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง สองเหรียญจึงเป็นพลังงานของคนที่จัดการบริหารจัดการเก่ง ปรับตัวเก่งค่ะ เร็วๆนี้นะคะ คุณจะมีความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะทำงานหรือทำธุรกิจใดๆนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้พบเจอกับสิ่งที่คุณนั้น สิ่งใดที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม ลงแรงไปเท่าใดก็จะได้คืนมาอย่างยุติธรรมค่ะ บางท่านนะคะ ในช่วงนี้หากคุณมีปัญหาในเรื่อง กฎหมายที่ดิน หรือไม่ว่าจะติดเรื่องใดนะคะ ที่จะต้องแก้ปัญหา ในเรื่องที่ดิน มีปัญหาในด้านกฎหมาย โดนฟ้องร้องหรือฟ้องร้องเรื่องที่ดิน หรือค้าขายที่ดินคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณอยู่ในจุดเปลี่ยนค่ะ บางท่านโชคดีได้รับมรดก ได้รับที่ดิน ได้รับทรัพย์สินเงินทองนะคะ ดวงของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ บางท่านตัดสินใจที่จะขายที่ดินนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ ค้าขายได้เงินก้อนโตค่ะ หรือบางท่านเป็นนักค้าขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีการตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดค่ะ คุณเป็นคนที่มีพลังนะคะ ในช่วงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณสามารถ เสริมดวงชะตาได้ด้วยการไหว้พระแม่ธรณี หรือกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนั้นเคารพนะคะศรัทธาไม่ว่าจะเป็นพระแม่ธรณี เป็นการสวดมนต์ เป็นการนั่งสมาธิ หรือเป็นการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ ก็จะสามารถส่งเสริมดวงชะตาของท่านเป็นอย่างดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่นะคะ คุณกำลังมุ่งหวังจัดการบริหารจัดการกับการสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพนะคะ คนรักคู่ครองก็อาจจะห่างเหินกันจากการสร้างงาน ปั้นงานคู่ขนาน ปั้นงานหลายๆด้านเพื่อให้ชีวิต มั่นคงกำลังบริหารจัดการสิ่งต่างๆนะคะ บางท่านนะคะที่เป็นคนโสด หากช่วงนี้คุณสนใจในความรักนะคะ คุณก็จะพบรักกับคนที่เท่าเทียมกันกับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านปัญญา ด้านสถานะ หรือด้านการงานนะคะ เป็นรักที่สามารถเท่าเทียมกันได้ค่ะ ก็ขอให้คุณกองที่3นะคะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ สิ่งใดไม่ดีก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม การ Subscribe กดไลค์กดแชร์รับพลังงานและเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ พลังงานตัวตนของท่านที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ Queen of Cups เก้าดาบนะคะ The Moon ห้าถ้วยค่ะ อัศวินดาบนะคะ Knight of Swords สำหรับท่านที่เลือกกองที่ 4 นะคะ เจ้าชะตาคุณได้ไพ่ The Hierophant กับ Queen of Cups นะคะ เป็นพลังงานของคนใจดี คนใจบุญค่ะ บางท่านนะคะเป็นนักให้คำปรึกษาค่ะ เป็นที่ปรึกษาของคนรอบด้านได้นะคะ คุณเป็นคนใจบุญ เป็นคนที่มีคำพูดดี สามารถให้กำลังใจผู้อื่นได้ คุณเป็นคนที่สามารถทำให้คนรอบข้างมีความสุข ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวสารใหม่ๆในด้านการงานนะคะ การเงินของคุณก็จะหยิบจับทำสิ่งใดก็หาเงินง่าย แต่ก็ใช้คล่องค่ะ แต่คุณก็สามารถเก็บเงินได้นะคะ บางท่านนะคะมีพลังงานของความทุกข์กุ้มวิตกกังวลนะคะ นอนไม่หลับ หรือบางท่านนะคะ อาจจะได้รับข่าวจากการสูญเสียบางท่านน้องหมาน้องแมวที่คุณเลี้ยงไว้เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตนะคะ หรือบางท่านนะคะ คุณอาจจะไปได้ยินได้ฟังข่าวคราวใด ๆนะคะทำให้คุณนั้นทุกข์กุ้มวิตกกังวลนะคะ คุณจะเห็นแต่สิ่งที่คุณนั้นสูญเสีย หรือสิ่งที่คุณผิดพลาดไปค่ะ ก็ขอให้คุณนั้นปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะ คุณจะสามารถทำสิ่งใดจนประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ในเร็ววันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณเป็นที่เมตตา ผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนเอ็นดูค่ะ ไม่ว่าคุณต้องการคิดการสิ่งใดหรือแก้ปัญหาสิ่งใดนะคะ เจ้าชะตาคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าชีวิตของคุณจะพบเจอกับปัญหาใด ๆนะคะ คุณกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ชีวิตของคุณจะหมุนเปลี่ยนเวียนไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานการเงินที่มีปัญหาคุณก็จะสามารถแก้ไขได้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณมีปัญหา คุณสามารถไปขอความช่วยเหลือ ขอความเมตตา ขอความคิดเห็นหรือขอคำแนะนำได้จากผู้ใหญ่ใจบุญที่คุณนั้นให้ความเคารพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เพศชายหรือเพศหญิงก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีไฟมีแรงกายแรงใจในการแก้ไขงานแก้ไขปัญหาค่ะ คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยนะคะ เพื่อไปแก้ไขงานแก้ไขปัญหาค่ะ แต่หากในที่สุดนะคะ คุณแก้ไขปัญหาเดิมๆไม่ได้ คุณจะตัดสินใจเปลี่ยนงาน และคุณจะทำได้จนสำเร็จในที่สุดค่ะ การงานการเงินของคุณจะงอกเงย หาเงินง่ายใช้เงินคล่อง เก็บเงินได้ สามารถสร้างฐานะได้ แต่ขอให้ระวังความใจดีเกินไปของคุณนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณนั้น มีปัญหาทางด้านการเงินได้ค่ะ ไม่ว่าทำสิ่งใดนะคะ ขอให้คุณอย่าวิตก อย่าคิดลบมากมายนะคะ สิ่งใดที่เรายังไม่เห็น วันข้างหน้านะคะ หรือในอนาคตที่คุณยังลังเลสงสัยยังไม่แน่ใจยังมองไม่เห็นนะคะ ให้ศึกษาหาข้อมูลค่ะ อย่ามัวทุกข์กุ้มเป็นกังวลนะคะ ก็ขอให้ชาวกองที่ 4 นะคะ ปรับเปลี่ยนพลังงานค่ะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ตอนนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพระองค์ใหญ่ หรือหลวงพ่อองค์ใหญ่เช่น หลวงปู่ทวด หรือพระองค์ใหญ่พระประจำวันของคุณก็ได้ค่ะ หรือเป็นเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พระแม่อุมาหรือพระแม่รัศมีนะคะ ก็เป็นพลังงานไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่คุณเคารพนับถืออยู่ในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณนั้นกราบไหว้และบูชาให้ดีค่ะ จะสามารถคุ้มครองดวงชะตาของคุณได้นะคะ เสริมดวงชะตาได้ด้วยการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพอยู่แล้ว และไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะ ก็ขอให้ชาวกองที่ 4 รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ ดวงของคุณจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองในที่สุดค่ะ อาจต้องใช้เวลาใช้ความมุมานะ แต่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์น่ารักน่ารัก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ